วันนี้เราจะมาทำโปรเจกต์ตัวใหม่นะฮะจะเป็น เตาถ่านปิ้งย่างนะฮะแต่เราจะ ทำเป็นเตาปั้นดิน โดยใช้กรงเหล็กตัวนี้นะฮะเป็นโครงนะฮะเนี่ย กรงเหล็กตัวนี้ก็คือเป็น กรงเหล็กของ ฝาไว้รัดถังนะฮะถังตัวเนี้ย ที่เวลาเราซื้อมาเราก็จะมีตัวล็อกฝาถังตัวนี้ แต่เราไม่ได้ใช้แล้วตอนนี้ เราก็จะมา ทำเป็นโครงเตานะครับ เราจะมาทำเป็นโครงเตา แล้วเราก็จะปั้นดินใส่นะ เราจะทำในลักษณะนี้นะ ใส่ไม้ไผ่ที่เรา มันมีโปรเจกต์อะในสมองเนี่ย ได้กินไม่นานแต่ทำเยอะเกิน 2 3 4 ชิ้น นี่มันเอาไว้ตั้งหม้อไว้ตั้งย่างเดี๋ยวทีนี้เราก็จะตัดลวดเนี่ย เอามามัด เราไม่มีครีมนะครับลืมเอาครีมของเครื่องมือมาทีนี้เราก็จะใช้มีดโต้นี่แหละใช้ด้ามเสียมเนี่ยสับลวด โอเคขาดแล้วหนึ่งเส้น สองเส้น สามเส้น เส้น ครีมเราก็ไม่มีทำไง เราจะมัดท่อนล่างนี้ก่อน ครีมไม่มีหมุนแล้วทำไงครับ ต้องหาอะไรช่วยแล้ว DIY แล้ว นี่เลยได้ตะปูมา ตะปูมางอลงนี้แล้วเราก็หมุนเลยเนี่ย ไม่มีครีมนะ อย่างนี้นะ แน่นเหมือนกันนะเนี่ยหมุนไปเยอะๆก็ขาดได้เหมือนกันนะเนี่ยลวดขาดเหมือนกันนะแน่นแล้วเนี่ย หนึ่งเส้น ลวดสั้นไปนิดนึง ก็จะไม่หมุนยาก วันนี้เราจะใส่แบบจะใส่สามชั้นเลยดีไหมก็มีเหล็กเหลืออยู่นะ เส้นหนึ่ง ฟ้าร้องครึมๆมาอีกแล้ว สงสัยจะไม่รอดวันนี้ก็ได้ โอเค ทีนี้เราก็จะหาไม้ไผ่มาใส่ด้านล่างนะ ด้านล่าง <coughs> ส่วนนี้นะ จะตัดใส่ทีละขั้นทีละขั้นไปนะ ต้องไม่แกะได้แต่ก็อาจจะไม่ได้ เสียเข้าไปดูก่อนประมาณไหนประมาณนี้ ไปครับ ก็ดีเลย ไม่ได้ไม่ได้ โอเคนะครับ เราได้ฐานด้านล่างแล้ว เสร็จแล้ว ด้านบนเสร็จแล้ว เราก็จะ หาพิมพ์นะครับ ว่าพิมพ์นี้เราทดสอบตัวนี้ทำพิมพ์ได้ไหม ตัวนี้ก็น่าจะได้นะครับ ถังตัวนี้ เป็นถังขยะนะ ถังที่เราทำเป็นถังขยะ แต่มันน่าจะได้ขนาดพอดีแล้วเนี่ย ถ้าจะเอาเป็นกระติกน้ำแบบนี้มันก็ จะเล็กไปเนาะเพื่อนนะ ผมว่านี่มันเล็กไปนะเนี่ยตรงที่เราจะปั้นดินขึ้นมาโดยรอบนี้มันจะหนาไปเนาะ ถ้าเราเอาตัวนี้ใส่นะน่าจะพอดี นะเหลือพื้นที่ให้ ยัดดินเข้าไปแล้วก็ตรงนี้เราก็ปั้นออกมาอีกความหนาก็ยากจะอยู่สักประมาณ5 เซนนะเราจะ ปั้นหลอกมาโดยรอบ แต่ว่าตรงนี้เราก็ต้อง เอาโปะขี้ดินทำฐานก่อนนะทำฐานก่อนแล้วก็ค่อยเอา ถังลงไปตั้งแบบนี้เนาะ ถังลงไปตั้งแบบนี้ จากนั้นเราค่อยหล่อทับขึ้นมา พอมันหมาดแล้วก็หมุนหมุนแล้วก็ถอดออกเนาะ อันนี้ ส่วนโครงงานตัวนี้ เราก็จะพักไว้แค่นี้ก่อน สำหรับ ตอนนี้นะเพราะว่าเราจะต้องไปขายของตลาดนัดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาลุยกันต่อสำหรับ โปรเจกต์ เตาย่างบาร์บีคิวตัวนี้นะครับ เตาย่างบาร์บีคิวนะจะมีวง ที่กว้างแล้วก็สำหรับวางตะแกรงย่างบาร์บีคิวย่างเนื้อย่างอะไรของเราเนี่ย เราประดิษฐ์ไว้ใช้นะครับจากวัสดุเหลือใช้เนี่ยพวกนี้ ส่วนดินก็จะเป็น ดิน ที่เราผสมทำบ้านดินนั่นแหละ ผสมแกลบผสมอะไรนั่นแหละ ทำไปนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตาม กันต่อไปในคลิปหน้านะครับ ว่ามันจะออกมาหน้าตายังไงน่าใช้ไหม สำหรับวันนี้เดี๋ยวต้องไปตลาดนัดแล้วขอเคลียร์งานโดยรอบก่อน เคลียร์งานอย่างเช่นว่านี่เห็นไหมฟ้ามืดครึ้มมาแล้ว บ้านหมาที่เราฉาบไว้เมื่อเช้านี้ เราก็จะทำการ คลุมผ้าเอาผ้าใบมาคลุมไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยว ฝนมานี่เละเทะแน่เลย โอเคนะครับเพื่อนๆ คอยติดตามกันต่อไป ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ